ปลูกตะเคียนจะให้โตไวต้องการลำต้นตรงสูงยาวก็เราต้องมีการตัดแต่งกิ่ง การแต่งกิ่งก็ต้องแต่งข้างล่างนี่ไป แต่งให้ชิดเลย เนี่ย แต่งให้ชิด เพื่อทำไมจะต้องตัดแต่งกิ่งเพราะว่าถ้าเราปล่อยกิ่งมันราอยู่เงี้ย คือเหมือนกับมีคนพิการอยู่ในบ้าน เนี่ย พวกเนี้ยปรุงอาหารมาเลี้ยงคนพิการ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอากิ่งที่มาช่วยกินอาหารเนี่ยออกไปเพื่อให้พุ่งขึ้นไป อ่ะมันจะได้โตเร็ว แต่เราก็เลือกไว้บ้างว่าให้ก็ช่วยปรุงอาหารเนี่ย กิ่งอย่างเงี้ยเราจะเอาไว้ก็ได้ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ ต้องเอาออกเพราะว่ายอดนี้ไม่สมบูรณ์เราจะต้องบังคับให้ยอดอันนี้ขึ้นไป เพราะฉะนั้นเราต้องแต่งอันนี้ขึ้น แต่งอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ยอดอันนี้ก็จะพยายามดีตัวเองขึ้นไปหาแสง โดยพวกนี้ จะปรุงอาหารเลี้ยงต้น เนี่ย ถ้าคดอย่างนี้เราต้องรีบแต่งทีแรกเลยถ้าเราไม่แต่งทีแรก มันก็จะไปอย่างนี้พอโตขึ้นมาไม้ไม่ได้ราคา